สบายดี Good morning Good look Good health ดูดี มีสุข
ต้อนรับพี่ตุ๊กตาอุบลวรรณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับสวัสดีครับอ๋อ
ค่ะ มันเหมือนกับว่าพองเร็วแล้วพอมาผอมปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดรอยแตกโดยเฉพาะที่ก้น
ที่มันจะเป็นคลื่นคลื่น
อ่าอ่าอ่า
อ่าที่ก้นหรือว่าที่หลังขา
ค่ะ
ที่สำคัญเซลลูไลท์เซลลู
เออ
อืม
ไลท์ก็จะเป็นคลื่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 น
ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นที่ผิวเราเนี่ย
ใช่นอกจากเซลลูไลท์แล้วก็มีรอยแตกไอ้เซลลูไลท์เนี่ยมันจะเป็นคลื่นคลื่นเหมือนหนังคางคก
ค่ะ
ครับ
อ่ะเหมือนตะปุ่มตะปุ่มซึ่งปัญหาเนี้ยบอกคุณผู้ชมเลยว่าตุ๊กตาเจอ
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่อายมากแล้วไม่กล้าแต่งตัวขาสั้นหรือว่าเปิดแขนไม่กล้าใส่
อืม อืม
ค่ะ
แล้วเซลลูไลท์พอมันเยอะมากๆบางทีอ่ะมันห้อยเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบแขนขาใหญ่มากๆ
ว้าย
อืม
แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมน่ะได้เห็นก่อนว่าไอ้ตะปุ่มตะป่ำที่มันเป็นเซลลูไลท์เนี่ยเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
นี่โอ้
โอ้โ
อยากให้
โ
ห
เห็นเป็นรูปตุ๊กตาจริงๆให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ห
ว่าตุ๊กตาหันหน้ามาให้เห็นเลยว่านั่นคือหลังขา
ค่ะ
ครับ
โอ้
แล้วเหมือนตะปุ่มตะป่ำเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเซลลูไลท์
อ่
เซลลูไลท์
เยอะมากแถมผิวยังแตกลายอีกจะเห็นว่า
า ค่ะ
ครับ
มันเป็นรอยมันกระดำกระด่างไม่เท่ากัน
ค่ะ
น่าเกลียดมาก
อืม
ค่ะ
คือถามว่ากล้าใส่ขาสั้นออกจากบ้านไหมไม่กล้าเลยนะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากขาที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเวลาแล้วใช้วิธีว่าก็แต่งตัวปิดไป
อ่
อ่า
ไม่พอเป็นคนที่มีไขมันหรือว่าเซลลูไลท์ที่พุงเยอะมากคือพุงเนี่ยหลามเลยแล้ว
า พุง
ว้ายจริงด้วย
เป็นรอยเห็นคลื่นไหมคะท้องตอนนั้นเนี่ยเอ่อสามสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอวสามสิบสองคือเป็นที่มาของพุงนำนมชีวิตก็เลยต้องใส่ชุดหลวมๆ
อ
อ่
โคลกๆมาต
ืม
า
ลอดไปหามาเลยเจลร้อน
อืม เจลร้อน
อ่า
ทาไปร้อนจริงๆโอ้ยมันร้อนวุบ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 แล้วผิวมัน
เออ
burn มันแสบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันไหม้ไปหมดเลยนะคือเจลพวกนี้มันเหนียวจริงๆคุณผู้ชมอ่าไม่เอาแล้วลองไปดูตอนนี้เขาบอกว่าไอ้วิธีการเอามา wrap อ่ะเอ
อ่าแรป
อ่
อ
ผิวแรปแรป
า
ใช่ซื้อครีมมาเป็นครีมร้อนมาทาที่ตัว
ค่ะ
โอ้
พอ
ค่ะ
โห
ทาเสร็จสัมผัสแรกเลยกลิ่นน้ำมันมวยเหม็นมาก
ครับ
อ่า
เราไม่ได้บอกว่าแล้วก็ลองเอา wrap พันดูพอทาปุ๊บเอา wrap พัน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 ตอนพันนะ
work ไหม
ผลคือไง
ไอ้ที่มันห้อยๆอ่ะเหนียงที่มันห้อยมันบุ๊บขึ้นไป
จ้ะจ้ะ
โอ
เลยเพราะว่า
้
เออ
wrap มันพันไง
อ่
ก็ดีสิ
ถูกไหมพุงที่มันใหญ่ๆก็พันบุ๊บกลายนั่งอยู่สองชั่วโมงอดทนเป็นแหนมประยนมากมอง
า เออ
อ่า
ตัวเองแล้วเหมือนแหนมประยนมากพอเอา wrap ออกปุ๊บ
มันต้องดีขึ้นแน่นอน
เออ
ห้อยออกมาเหมือนเดิม
อ่า
อ่า
จนกระทั่งมีเกิดพี่เนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกับน้องมิ้นท์ชาลิดา
อ่า
ปรากฏว่าน้องมิ้นก็แนะนำเพราะว่าตัวน้องมิ้นเนี่ยผิวเขาไม่กระชับแล้วก็เป็น
ครับ
อ๋อ
ผิวเปลือกส้มมีรอยแตกเยอะมากถึงแม้ว่าน้องเขาจะหุ่นดี
ค่ะ
พี่ตุ๊กตาตัวนี้เป็นเทคโนโลยีจากประเทศแคนาดา
ค่ะ
ครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวในประเทศไทยเราก็งงเลยดูอีกสักรอบหนึ่งมันเป็นลักษณะฟองแบบนี้
อ๋อมันเป็นฟองแล้วฟองใหญ่ๆ
เออ แล้วมันปุ๊บ
ใช่มันเป็นเนื้อโฟมแบบนี้และที่สำคัญ
ด้วยนะ
วิมีเสียงด้วยอ่ะ
เสียงเหมือนทอดไข่ไหม
มันนวัตกรรมมากเลยคุณพี่
มากดลงไปแล้วมันสั่น
ใช่คุณผู้ชมที่มันสั่นแบบนี้มันจะช่วยเปิดรูขุมขนให้รูขุมขนของเราเนี่ยเปิดออกแล้วเนื้อโฟมเนี่ยก็จะลงไปใต้ชั้นผิวหนังเสร็จก็ไปค่อยสลายไขมันแล้วค่อยๆตีๆไอ้ผิวที่มันไม่เรียบเนียนหรือว่ารอยแตก
เออ อืม เปิดกว้าง อ่า
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมที่สำคัญคือซึมเร็วมากประมาณสักห้าวินาทีนะคะหนึ่งสอง
อ่า
อ๋อ
นี่นี่
สามสี่ห้านี่นับแบบลักไก่มาก
ซึมแล้ว
ซึมแล้วคุณผู้ชมแล้ว
นี่
อืม
เบาสบายมากมันสามารถที่จะกระชับสัดส่วนแล้วคุณจะลืมผลิตภัณฑ์อื่นๆไปเลยเพราะว่าที่คุณเคยใช้มันเหนียวมันไม่ซึมมันเหนอะมันเหม็นอันนี้ซึมง่ายเบาสบายและเย็นมาก
ซึมจริง เออจริง
ปรากฏว่าใช้ไปได้สองเดือนเห็นไหมขาคนเดิมหันองศาเดิมเลยเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยผิวที่มันมีเซลลูไลท์เป็นตะปุ่มตะปุ่มเหมือนหนังคกทำไมมันค่อยๆเรียบเนียนขึ้นจะเห็นได้ว่าขาสองข้าง
อ่า ค่ะ
ต่างกันแล้วรู้สึกว่าขามันเล็กลงด้วยเพราะ
อืม
ค่ะ
อืม
เหมือนว่ามันกระชับมากขึ้นเซลลูไลท์ค่อยๆเรียบเนียนจนมองไม่เห็นผิวแตกลายมันทำให้ผิวเห็นไหมคะค่อยๆเรียบเนียน
ครับ
อ่
เสมอกัน
อื
า
ม
อันนี้คือสิ่งที่เฮ้ยเราดีใจมากว่าเราจะใส่ขาสั้นได้แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ไม่พอมาดูพุงคุณผู้ชมพุงค่ะจากเมื่อก่อนพุงนำนม
อ่า โอ้โ
พี่ตุ๊กตา
ตอนนี้พูดเลยว่าจากสามสิบสองตอนนี้นะคะเอวเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วอะคือมัน
ห อืม
โอ้โห
เป็นความภูมิใจมากๆว่าไขมันที่มันพอกพูนอยู่ที่หน้าท้องของเราอะพอใช้ตัวโฟมสั่นสะเทือนตัวนี้มันค่อยๆยุบลงยุบลงแล้วถ้าใครทาโฟมสั่นสะเทือนตัวนี้แล้วออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ อ่าเกิดอะไรขึ้น
แกว่งแขนสักนิดนึง
เห็นผลดี
อ่า
วิ่งจ็อกกิ้งเบาๆเห็นผลดีเป็นสิบเท่า
เลย เห็นผลไว
อ๋
อันนี้กล้าการัน
ด้วยเออ
อ
ตีเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ตุ๊กตาเนี่ยแต่งตัวง่ายมากขึ้นอยากใส่อะไรก็ใส่อิจฉากวางมาตั้งนานแล้ว
เออเออ ครับ
<laughs> ว่ากวางเนี่ยนะใส่กระโปรงสั้นใส่เปิดแขน
หุย
เราก็อยากจะแบบว่าใส่เปิดกับเขาบ้าง